แฮ่แฮ่เมื่อไปถึง เอาไปปล่อยตั้งแต่เนี่ย วิชาช่วยทำเหี้ยอะไรไม่รู้ เด็กดื้ออะ เด็กรู้ไหม หลานมึงดื้ออยู่แล้ว แล้วมึงเอาไปไว้นั่นน่ะ ไอ้ปื้มมันกลัวใครมัน มองหน้ายังไม่ได้ ปล่อยไปเถอะ ปล่อยไป ปล่อยเหลือเกิน หลานมึงดี มึงดูดิว่ามันไปไหม เออ แล้วมึงดูเถอะ มึงโตดื้อเนี่ยติดยา เด็กแนวไผ่แม่งติดยากันทั้งนั้น มึงเอาไปช่วยเพื่ออะไร โอ้ ไม่เห็นใครก็เคยมาช่วย แฮ่แฮ่เมื่อไปถึงก็ไม่รับกลับอ่ะ มันเสร็จนี่ มึงกี่โมงแล้วนี่ มึงกี่โมงแล้วไม่รับกลับ แล้วมันอยู่ไหมน่ะ ไม่รู้แล้วมึงพูดทำไมอ่ะ เนี่ย ไม่รู้ เออ ไม่รู้ ครูก็โทรถาม ไม่รู้ ไม่รู้ ครูก็ไม่ให้ส่ง เอาไปก็ตีนใครไม่ใช่อะ มันเอาไป ปล่อยทิ้ง มันปล่อยทิ้ง ไม่ได้ไปรับหรอก ส่งส้นตีนนี่มาส่งกันหรือยังอ่ะ เออ ดูว่าเดี๋ยวมึงมาถามว่ามันแขไปไหน เห็นมันช่วยไอ้ก้าวอยู่ ไอ้ก้าวไม่รับไปเลย ไม่ต้องไปเลยนะ ทีหลังไม่เอาไปเลย มันบาปมึง ไม่ใช่ว่ามึงได้บุญหรอก ใครก็โทรศัพท์มาไหนป๊า อยู่ไหนป๊า อยู่บ้านไหนไอ้ป๊ามา เออ อ้าว แล้วแม่ไปออกไปเจอไง ตายตัวป๊า ตายลงบ่อระวิดเลย เออ ไม่รู้ มันมีไม่มี ไม่รู้ เดี๋ยวทีนี้เบอร์โทรอยู่ไหน โทรไป ไปไหนอะ ไปโน่นเนี่ย มีเรื่องว่าเราไม้ไม่ออดอะไรผม ไปไหนอะ ไปโน่นเนี่ย มีเรื่องว่าเราไม้ไม่ออดอะไรผม
สว่างของพระจิต โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายซาบซึ้งในความเที่ยงธรรมในพระจิตนั้น และโปรดให้ได้รับความบรรเทาจากพระองค์ท่านเสมอ เดชะพระคริสตเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย อาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้า
พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ ผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย ทรงปฏิสนธิเดชะพระจิตเจ้า ทรงบังเกิดจากพระนางมารีพรหมจารี ทรงรับทรมานสมัยปอนติอัสปีลาต ทรงถูกตรึงกางเขน สิ้นพระชนม์ โอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้
ถือผ้าตรงไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวว่าตาม
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน